ใจดีเลนยนะจ๊ะใจดีสะดวกสบายกินยูนิฟเวอร์เบิชุดใจด,ด,ดีน้ำหน้าจางคนนี้ป้าจ้ะเพื่อจะเศร้าหอยยูแก็คืออันนี่ก็อากาศฮอนจักน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางฝุ่นเป็นจังไยเนาะอากาศดีกันบอนาะจ้าอากาบสบายดีพ่อแม่พี่น,อนะน้องเอฟซีนอกจะเนาะเบิร์ดสุขุสุขคนดเด้อจ้ะเด้อบอว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อจ้า และกับปุ่ิยูต่างประเทศนํำเด้วยจะเดอ้อยินดีตอนรับเขาสู่สองสาวลาว,าวสาวสวั์จ้ามือนีสาวแก้วกับสิ้าอันทานผสมนั่นจะเน้อมาเบิงวาแรงงานลาวอยู่ในไทยเฮานี่ เพิ่อนอันที่พักอาศัยเป็นจังไดนะจะะ๊ะน่ารักาการอยู่การกินของเพิ่นนี่เป็นจังไดนะจ๊ะอยู่เมืองไทยนี่สะดวกสบายหรือบอนนะจ๊ะน้อพผอไม่พี่น้องเนาะแล้วก็นายจ้างเพิ่นนใจดีบอนนะจ๊ะน้อกก็สิไปสอบถามแรงงานหรือว่ามูเพื่อนเฮาที่็ำงานนํำการเดินแะเนาอว่าเป็นจะะนังไดนะจ้าอันนี้ก็สิเป็นบ้านที่ใน,ในายจ้างเป็นชาให้ยอยู่นะผอไม่พี่น้องเนาะเป็นหลังเลยนะจะ๊ะเนาะ ใ,นในจาใจดีแห้งนอ้อ,นอง่อแม่พี่น้องไปเขาภาษิพาเข้าไปบนข้างในเลยเนาะว่าเป็นจังไดเนาะอ่ะสบายดีสบายดีอันนี้ก็คืคุณหนาคุณตากันเะน้นจะเนาะอันนี้ก็คือเบาไหมนะจะเนาะอันนี้ก็คือน้องสาวโบคนงามสบายดีในะอีลาสบายดี <c oughs> น้องนขี่อายน่าจะเนาะป้ากาจจะขับไปเบิ่งในเพื่อนเลยเน้ะว่าเป็นจังไดน้อเล่นกระซิบเหมอนเหม่ยนเด้อพี่น้องเด้อหาไต่เห็นใหญ่เหงานนาจะเนาะแต่ว่าก็สวยงามเนาะเขามาแบบว่าอลังการขนาดน่าจะเนาะบ้านบ้านเพิ่นเซาหอยู่น่าจะเนาะพแม่พี่น้องเนาะหลวดลายน่จะเนาะเป็นกระตุบแต่งสวยงามเนาะเขามาในบ้านเป็นกระนองสซมมีโคมงฟอกโคมงไฟแบบ ประดับประดาสวยงามผมแม่พี่น้องเอลยก็มีอันเอออยังแบบว่าแนวการขโมยนะผมแม่พี่น้องเอาไปว่าประตูสั่นช่องสั่นคือเราจะเนาะอันนี้เอาก็ะชีมาหาหน่องแดงก่อนอ่ะสบายดีหน่องแดงคนงามสบายดีสบายดีกินยางอันนั้นน้ำเชาวกล้วยเจ้ากล้วยผมเป็นน้ำใบบัวบกเลยชากล้วยหน่องแดงกินน้ำเชาวกล้วยอันนี้ก็ะชีคุณหนาคุณตากันเนาะเอา อันนี้คือหน่องแดงครับอันนี้ก็คือน้องแววนะพานอจจะต้องคุณหนาคุณตากันอันเติบหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องน้อฉันจ้ะปลาครับกลับไปเบิ่งอันในบ้านได้บานกันต่อน่าจะนาอได้ยังกินน้อหลังปลาหลังปลายังได้ผลหนาข้องกินเต็มเลย แต่เห็ดนยนังกินนี่ <c oughs> เป็นกะสิมีเฮือนครัวให้เฮาเห็ดอยู่เห็ดกินนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าสะดวกสบายเนาะจากอันนี้ก็มือกุ๊ก,กน่นชนะเห็ดอย่างนี้หนึ่งเขาพ่อแม่พี่น้องอคอยทำลงแรงมากกัรหนึ่งเขาเนาะจ๊ะนี่กะคือนหนึ่งเขาเดียวเฮาน่าจะเนาะมีหวดมีหมดหนึ่งนะพ่อพี่น้องเนาะเตาแก๊สจ้าเพิ่งนะคะทางในเพิ่นจ้ะ เด็ดยังก็น่ะทางน่ะ่นหุงข่ากันทางนี้ไปกินข่าวเจ้าน่ะเพิ่นคนไทยทางนี้ไทยคนไทยใหญ่คนไทยใหญ่กินข่าวเจ้าคนเล่ากินข้าวเนี้ยอ่ะหนังคือเล่าแท้ต้องกินข้าวเนี้ยวไทยใหญ่ไปกินข่าวเจ้าหนี่น้องนี่มเป็นกันลางขาวเขนแต่ยังกินแรงนี่ขนัาดคืน ันนี้ก็น,นพพอ้องแดงเนาะงกับิมาถามเพิ่งเลื่อนนี่ก็น้องบุซซี่แอนน้องบุซซีน้องสาวหลานาาน่าจะนาะเป็นกันชิขี่อายพ่กทั้งสองหน่าจะเนาะอันนี้ก็ัญช่เคยออกกล้องปันใดน่าจะเนาะอ่าเอือกับอยากถามว่า น้องแดงกับน้องซีนี่เป็นจังได้มาเหงานอยู่อันกรุงเทพกรุงไทยนี่อันแบบสะดวกสบายบอหน้าจ่างคนใจดีบอฉันใจดีและหน้าจ่างใจดีสะดวกสบายกินยูนิฟอนมดชุดใจดีน้ำนายจ่างคนนี้บ้าจ้พบ่าจะเศร้าห้วยยุ่งแต่คืออันสิบะจะน้าใจดีอลไรกันสักที่ฟักฟี่น้ำมันฉันใจเหงานมีวันหยุดบ่นี่วันหยุดที่นึงหยุดบ้านนึงเนี่ย อ๋อยุดทุกวันเสาร์นะว่าชันนาเออก็คือยุทธูกันเสาร์ก็คือเหงานก็มีแต่งแต่อันหกมือนะวชันซ่าเออวันชันแจที่วัยยุดมีวันยุดไห่นาวทุวัยอันดีไลน์เนาะวชันซแต่อย่างอันเงินดำข้ามเดือนกับประจงว่าเทิงนาะวชันซ่าเหงานดีกับมีอันโบนัสเนาะจากพ่อแม่พี่น้องวันชันซ่าน้องน้องพุทธศี่ิกายู่ได้มาปีหนึ่งแล้ววันซี่ฮอร์บ่เดือนหาเดือนหากับพีน้องแดงกัน อดือนแงกนเลยแดงห้ากับสามเดือนเหมืองแดงนะเดือนสองเดือนครึ่งสเดือนครึ่งแดงสองเดือนครึ่งเนาะมีสองเดือนครึ่งน้ำมาสั่งเออสองเดือนครึ่งเหมืนนะเนาะแต่ว่าอยู่อยู่พี่ก็หาเงินแบบมันสะดวกสบายเนา้องทัชรจ้าอ่ะพี่ยังอันหองแหงในคนกับมีให้อยู่เป็นห้องไพ่หองมั่นเลยเป็นบ่ ดีแอร์อีกได้พี่น้องไหมอิจฉาเอออิจฉาใหญ่เลยท่านจ้าแบบว่ามีมีแอร์ทุกห้องเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนอะมีมีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมห่อนกับเปิดแอร์ท่านจ้าห่อนกับเปิดพัดลมอีเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมอ้าเปิดเข้าไปว่าท่านจ้าขนามานามคาไฟนี่อันเสียบอกเออบริสียอีกเนาะป้าตัวท่านจ้าเออใจดีแห้งเนาะอันน่ายจางนี่ แบบว่าเพือนเป็นกระเศร้าหู่ไปลัางหู่อันกันเองเลยนอวาสันซะเออนาในฟื้นไฟกับบริสียพ่อแม่พี่น้องเออเออเน่กระแทกกล่องแล้วก็แนมบริกรง้นงามกับแนมเนืองแต่กล่องเนาะเออซาแคือแบบว่าดีร้ายนอวาสันซาเออแบบว่าคนนทายนี่เป็นแบบใจดีห็นนน้าวัชันซะค่ะ เฮงานดิเช <Yeah. S 1> ่กับบคือเฮงานอยู่อันเมืองไทยเนาะวันฉันซะนนองแดงใช่ค่ะพอขึ้นนองแดงค่ะแล้วฉันจะหาเงินชิมหามือสื่อโทรศัพท์ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอยวันฉันจ้าภายในวั <c oughs> น,นอยู่บ้านเท่ากับเป็นปีเ <c oughs> พ่าะน้อวันฉันจ้าจังสี่อันได้โทรศัพท์เครือ่องหนึ่งเก็บเงินก็ได้ค่ะอ้าขอบคุณขอบใจได้หาลายสู่ๆกันต่อไปน้องหล่าคนงามเลยอ้าวก็เท่ากะสิไปถามแม่ครัวก็น้องวอลพันธ์เหตุยังกินเนาะทางครัวเขาเนาะอ่าวอยู่ไปครัวมากกวไปบนนี่ อันนี้ก็บมือกุ okay. ๊กเขาหนองแวเฮ็ดยังหนองแวโอ้ยนองแวอันสีอัน uh ฮ็ดกับข้าหนองแวสขัวหมูนะพ่อแม่พน้องอันนี้ก็นองแดงนะนะนีาผู้ช่วยกุ๊กเพ่น่าจะเนาะขัวสีเป็นว่าขัวสีหมูกินกับเขาเขา้งนมพน้องเขาจ้าบานเอเอน่ะเนาะเดี๋ยวถ้าบงว่าเป็นขัวนาะว่าจะเป็นยงไเฮือนนั่นจะคนใดยังนาะงพิงหนึ่งเขาเนี้ยไป้พรมิพน้องหน่หลังนั้นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทัวทั่วไทมักแตงเสร็แล้วจะได้ใส่ทั่วไมักแตงเนาะใมักแตงคืะาไทยเลกินคัวเกินเกลียวเกินกบม่หมอไม่ถั่วให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยไปทา่ซสอยู่เขาก็เก็บเอานะแต่น้องให้มันสะอาดสะอาดนะจ้าเข่าเขาด้ขื้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะยังยังเป็นข่าวสารอยู่นะจ้า อันนี้ก็เป็นบริเวณในครัวนะจิ๋นน้อไปนี้จิ๋นน้องเป็นอัลตริวปฟาดอันนี้ก็เป็นห้องน้ำห,อห้หองนั่งก็ล้างมีซิมีห้องน้ำสองห้องนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือขังบนขังล่างห้องหนึ่งขังบนห้องหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สะอาดสะอาดนะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ทีเป็นสั่นเทิงเ้งคนเนาะแบบว่าเป็นห้องนอน,น,นอเนาะจิ๋นน้อเป็นห้องนอนมีสามห้องนอนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกันซิให้ นอนอันคนละอหงองไปเลยนะพ่อแม่พี่น้องแบบว่าใจดีแห้งน่าจะนอนนายจ้างไหนจา้าสาวลาาดีใจแห้งไงพี่เด็กมาเหงานในเมืองไทยน่จนาจะนอนดีใจค่ะดีใจแน่พองพี่เราเลยขอบคุณนายจ้างไทยแหละวประเทศไทยหรือนอที่ให้งานดีๆและการสิ่งดีๆเขาว่าในชีวิตน่าจะนอนเขาแน่นว่าบริษัทมาเหงานอยู่เมืองถอกเมืองไทยก็คือคือสิบมอมีคือทุกมือนีนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ย่ังน่งแดงหัวจีนมูใส่ไข่หมักแดงใส่ชิ้มไข่ใส่ชิ้นหมกแดงเนาะคุยพี่น้องเนาะสูตรไหมสูตรไหมสูตรแม่แต้สูตรมาแดนห่องกงไหมไปฮ่องกงเฮ้ยมาได้มาได้มาได้สูตรมาแต่ฮ่องกงเนาะพี่นจ้ออันนี้นี่เป็นกระหัวมูใส่หมักแตงเนาะคุณแม่พี่น้องเนาะจะกินยังเนาะแซ่บอยฝุ่นป่ะเดี๋ยวฮาก็มาเบิ้ง ทั้งนี้ก็นำมาเลินเนี่ยังกินทั้งนี้กับขัวคืไปไปอกัารทำเมนงเมนูขัวเมื่อนี้กัได้เมิมบ่อทังนี้กับขัวคือกันอาจารย์นี่กับขัวซีดมุ้งคือกันเออหน้าตาปตเป็นตะกินน้อยเป็นตะแซ่บอ,อ,อย่างนี้จะเวาเห็นยังนี่อุ่นเครื่องบอกเครื่องค่ <laughs> งะผู <laughs> <laughs> ้ขัวกับซุกนั่นปงเท่านั้นวันจันซะถ้าะเอาไว้อุ่นเครื่องค่ะกินข้าวแป๊บยังหัน พัดหน้าไม้พัดหน้าไม้พัดหน้าไม้ซ่บปะแซ่บไอ้เหนียดนะครับไอ้เหยียดยังธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์จ้าอันนี้ก็เปลี่ยนมือเข่าไว้เลิกนล้จ้ะเนาะครัวเขานะจ้าเปลี่ยนกุ๊ปจ้าเกลือนี่เนาะอะนี่ก็บบะหมี่บานหน้าแล้วจ้ะเนาะบะหมี่ทีเห็ียยังบะหมี่เนียนหมักเกือเนียนหมักเกลือว่าจ่าเอากระไอ้ ตามมากพีกรจ้าเออมีเป็นการนี่นะตามัมากพีกอนะจ๊ะพรมพีน้องนี่กำมักเกาเพื่อกระต้มด้เนาะตยำนี่ีสรุปบะหมี่เท็ดกินเป็นอยู่วันนี้ั้งแรกขั้งแรกวม่วันเนียนบบกเคื้านะพมพีน้องตามมากพีกรนะจ้าท้าต <laughs> like ั้งจากห้าต้มพริกลงไปกับักเรืออะรนั่นเลยะตามมาพีกอ่า สูตรแบบบ้นบานๆเ <ừ> นี่นะต้องมากมาย <ừ> นะบ้างปรุงข่าตาแล้วโหดอกน้อยยี้ในหนยเลยจังแกงหมักเครือแบบบ้านๆนะจ้าตำบดมวยไปเลยเป็นตาแเสบแบบมือควนอุกควนอ่าวเลยจ้าหอนหอนในไม้เลยจ้าแนะนำใส่หมดหนอกเด้วย ตำแห้งบ่ได้เนอะพี่เมียนตำแห้งบ่ได้ต้องนิ่นนิ่นเอาหน้าจ้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจิกระเด็นเนาะยังไงใส่ฝงนัวลงไปพี่น้องใส่ลายเสียบลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ใส่น้ำปลาอีกปลาพอน้ำปลาแดกอีกเนาะพ่พี่น้องเนาะหน้าจ้าบะหมี่ใส่ลายเด้อเค็มเด้อบะหมี่เด้อยข้าวชนิด ใส,ส่ซมี่นะคุณแม่่นงเนาะฮาบรใส่ร้านนะจ๊ะนะใส่ผักหอมลงไปนะคุณแม่ขนงป้าหอมเบอร์ก็เต็มเคียงเลยนะจ๊ะเนาะใส่บบเบิดเด้อว, <c oughs> ว,ว้าวไปแล้วก็พักร้กลามขาึ้นนะคุณแม่นมเนาะ,นะนสูตรบะหมี่ดีนะจ๊ะ เขียวือ้อเลยโป็ไปจะแสบแต่ว่าชิมดูบ้างโยบใส่ขัวนะ้มนหอมเออใส่ขัวน้ำได้ชิมก่อนชิมก่อนได้เสะบบ่ อ่ะแนี้บกับพ่อบอไซก็ได้ตักเลยหิวแล้วนอกจะเนะใส่ขั้วลงไปนะจนาะเพิ่มความหอมนะจ้ากระเีนมาเคลือยบ้านนี่คือต้องใส่ข้าวขั่วนาะบาง้นคนเป็นขั่วนง่ายใส่นะคุม่เนาะหอมนะกจากนขั่วได้ง่ายล้วก็มาตำตำตำบดบดแล้วก็เอาโุยนากจาะนอข้าวพ็ติดะ ก็ใช้ประมาณน,นี้นะพ,พี่น้องเนาะนี่ก็ะโหลกสินมูน,นจะจ๊ะเนาะนี่ก็เนียนหมากเครือกหคือสุ่มมากเคลืนอกนะเน้าอาเจาี้ยมเล่นเนาะจ้าไปตุ๋นโอ้ยหลายขากหลายแนยพวพี่น้องเอ้ยอาหารแบบบา้านกินแบบบ้านๆง่ายๆนเนาะพี่น้องเนาะยังได้แสบบวมมิดแซ่บแห้งมาถึงจ,จะนะจ้าจอาหาราของเ่าแต่ละหมูป<ว>ระมาณนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้กับข้าวเหนียวเขาจะหนึ่งข้าวเหนียวนี่บ่มีกระติบใส่นพ่อแี่น้องใส่จานเอา มาเดอ้อมาขีบเขาวน้ำกันเด้อจ้ะเด้อคลิปสั้จ้าคลิปวิธีชีวิตแรงงานลาวเหงงานในไทยที่อยู่อาศัยและกการอยู่การกินกับซิบประมาณนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหอน,นีสาวลาวก็ขอจบค,คลิปไใบสนี้เด้อจ้าคะแนว่ามักคลิปนี้ก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสวัสดีเรื่องพ่อแม่พี่น้องเด้อขอการคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย